สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันในรายการวิถีซองกับผมหยกภาคิน
ผมแบงค์ลุงทรครับ
ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะครับกลับเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวสาระที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปพร้อมๆกันกับเรานะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
ช่วงพักรบพัฒนาในวันนี้ครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดตรวจติดตามมาตรการผ่อนคลาย แล้วก็ลงพื้นที่เนี่ยไปตรวจในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะที่ร้านสะดวกซื้อ
ครับ
อำเภอปทุมราชวงศา
อืม
จังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ
ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางชุดตรวจก็ยังได้พูดคุยแนะนำในเรื่องของการเข้าสู่มาตรการความปลอดภัยในเรื่องของชาและก็ชาพัด
อืม
นะเพื่อประโยชน์ของผู้ให้บริการและก็ผู้รับบริการเอง พร้อมกับ แนะนำนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยฉีดวัคซีนกระตุ้นวัคซีนเข็มแรกก็ตามเนี่ยฮะเพื่อป้องกัน และก็สร้างภูมิคุ้มกันในโรคโควิด -19 ด้วย
อืมครับ
นะครับตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในเรื่องตำนานวันนี้ตำนานอีกแล้วนะตำนานอะไรแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นแหละ
ทำงานอีกแล้ว อ่าใช่
นะแต่มีตำนานทั้งนั้นเลย
ทุกที่มีตำนานแหละนะ
ใช่ นะครับพักสักครู่ครับ